ครับ สวัสดีครับ เป็นจั่งใดครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เข้าห้องอัดเรียบร้อยนะครับมื้อนี้ครับ อ่า เดี๋ยว ปล่อยวันที่ใดเดี๋ยวสิมีอ่าทางพ่อโจนะครับ บอสโจเฮาสิบอกว่าปล่อยมื้อใดนะครับ เตรียมครับ เตรียม แชร์ เตรียมแชร์ เตรียมแชร์นะครับ ดันให้ลูกสาวนะครับผม ทุกคนครับ เอฟ ซี อีหล่านะครับ กับผลงานเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักครับ เตรียมนะครับ เตรียม อ่า เร็วๆนี้นะครับมื้อนี้อีหล่าเฮาเข้าห้องอัดนะครับ ทุกคนครับ รอครับ รอ เตรียมถล่มครับ ถล่มเชียร์ ถล่มแชร์ครับ สำหรับ เอฟ ซี อีหล่าเฮาทุกคนครับ ทุกคนฮัก ทุกคนอยากฟังเสียง อยากฟังในระบอบของลำเพลินครับ ระบอบระบบนะครับ บ่แม่นระบอบ ระบบครับ ของลำเพลินครับ ม่วนๆ ฟ้อนหวานๆ ใส่ลำเพลินนะครับ อีกซิงเกิลหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เป็นคนแต่งคือเก่าครับผม เพื่อนกับเพลงอ่าที่ผ่านมานะครับ เพลงนี้ผมคิดว่าม่วน เพราะมันเป็นลำเพลินจังหวะโยก จังหวะฟ้อนนะครับ แล้วมีท่อนที่เอิ้นว่าท่อนพีคสุดครับ ลำเพลินของลำเพลินที่มีท่อนที่จังหวะนี่แหละครับ ที่มักที่สุดนะครับ เป็นท่อนฮุกก็ว่าได้ มันมีอ่าเขาเรียกว่าอ่าความเป็นลำเพลินนะครับ อยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองว่าจั่งใดสิม่วนในรูปแบบใด เพราะว่าทุกเพลงที่ผ่านมาอีหล่าเฮาเฮ็ดม่วนได้ตลอด ม่วนทุกเพลงครับ แต่นี่ลำเพลินครั้งแรกครับ อ่า ลองมาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ โปรดถล่มเชียร์ถล่มแชร์ให้ลูกสาวนะครับ ทุกคนนะครับผม อ่าก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ช่อง MANA channel เอฟ ซี อีหล่าครับผมมื้อนี้คลิปนี้นะครับกับว่าสวัสดีครับ เตรียมครับ เตรียมแชร์เตรียมถล่มแชร์ถล่มเชียร์ครับผม สวัสดีครับ